สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง OLEO X ทู นะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วง Minecraft Setup นะครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Minecraft กับเพื่อนนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน พี ซี และ Bedrock นะครับผม ก็เป็น Minecraft ในในคอมกับในมือถือนะครับผม ถ้าอยากให้เล่นด้วยกันได้ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนนะ อย่างแรกให้เราเปิดโคมนะครับผม แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับว่าอาทิตย์นอนนะครับผม อย่างนี้นะครับผม สำหรับใครที่หาลิงก์เว็บไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ที่ description นะครับผม แล้วกดเข้าเว็บแรกมาเลยครับผม พอเข้ามาสู่หน้านี้ครับผม ให้เรากดให้เราดูด้านขวาแล้วก็กดคำว่าเล่นนะครับผม แล้วก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผม เราสามารถเปลี่ยนข้างในได้ครับผมจริงๆแล้วก็กดสร้างเลยครับผม ตรงนี้ให้เลือกเป็นเวอร์ชัน Java พี ซี นะครับผม แล้วพอเราเข้ามาหน้านี้นะผม แล้วก็ดูด้านซ้ายมือนะผม เราจะเจอคำว่าซอฟต์แวร์นะผม ให้เรากดติ๊กไปเลยนะผม แล้วก็นี่ครับผม อันที่สามครับผม Pauper Plugin นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะผม เพราะว่าเราสามารถลงปลั๊กอินนี้ในเวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นนะผม แล้วกดติดตั้งเลยนะผม โอเค พอเราพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ ให้เราดูด้านซ้ายมือผม มันจะมีคำว่าปลั๊กอินโผล่ขึ้นมาครับผม ให้เรากดไปเลยครับผม แล้วตรงนี้ให้เราใส่เป็น Geyser เอ็ม ซี ผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผม ตัวนี้ผมไปพิมพ์ว่า เอ็ม ซี ผมก็เจอแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม เป็นตัวที่ชื่อว่า Geyser เอ็ม ซี ผม แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดติดตั้งครับผม ถ้าติดตั้งได้มันจะเป็นสีเขียวนะครับผม ถ้าติดตั้งไม่ได้มันจะเป็นสีเทาๆนะ เราไม่สามารถเล่นได้อย่างนั้น เราไม่สามารถลงเจ้าตัวปลั๊กอินตัวนี้ได้นะครับผม ปลั๊กอินตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถเล่นกับมือถือได้ครับผมสำหรับในคอมนะครับ แล้วก็เราก็ไปเช็คที่ไฟล์นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็เนี้ยครับผมมันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่าปลั๊กอินขึ้นมานะครับผม ให้เรากดเข้าไปดู ตรงนี้ครับผม มันจะมีสองตัวนะ ก็เป็นตัวที่ติดตั้งกับเป็นตัวไฟล์นะครับผม แล้วก็เนี่ยผมลงแล้ว เราไปเลือกที่ เอ่อตัวเลือกกันนะครับผมสำหรับใครที่เล่น Minecraft เถื่อนให้เรามาเปิดกดคำว่าเถื่อนกันนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็เป็น setting ต่างๆนะครับผม เราก็สามารถมา setting ตรงนี้ได้นะครับผม โอเค แล้วพอเราทำอะไรเสร็จปุ๊บ ให้เรากดมาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วกดเปิดไปเลยนะครับผม ตรงนี้โฆษณาขึ้นนิดนึงครับผม โอเคครับผม พอเรากดไอเสร็จปุ๊บ มันก็จะกำลังโหลดนะครับผม มันกำลังเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็รอสักครู่ครับผม โอเคครับผม พอเราเปิดตัวของเซิร์ฟเวอร์เสร็จปุ๊บนะครับผม มันก็จะขึ้นเวลาถอยหลังอย่างเงี้ยผม ให้เราเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตอนที่เวลามันมันกำลังเดินอยู่นะครับผม ก็เราเอาสามารถรับพอร์ตกับ ไอ พี ตรงนี้ได้ครับผม นี่นะ สำหรับมือถือ ก็ให้เราเอา ไอ พี ตรงนี้ครับผมไปใส่ในช่องที่สองนะครับผม และพอร์ตตรงนี้ให้ไปใส่ให้ไปใส่ในช่องที่สามนะครับผม สำหรับในคอมก็เนี่ยครับผม มันก็จะขึ้นมาให้เลยตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้ได้เลย กดตกลง แล้วก็เข้าเกมนะครับผม multiplayer นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็วางเลยครับผม ตรงนี้ข้างบนให้เราใส่อะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะ เซิร์ฟเวอร์กำลัง on อยู่ศูนย์ทับยี่สิบนะครับผม เรากดเข้าไปนะครับผม โอเค เราก็สามารถเล่นได้อย่างนี้ครับผม เดี๋ยวเราตัดไปดูตรงที่เอ่ม วิธีเล่นกับเพื่อนในมือถือครับผม โอเคนะครับผม ตรงนี้ผมก็อยากจะบอกว่า ผม ลืมอัดคลิป Minecraft ในมือถือมาให้ทุกคนดูนะครับผม แต่ถ้าทุกคนทำตามที่ผมบอกข้างต้นก็ น่าน่าจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับผม โอเคนะผม ตอนนี้ก็เราก็สอนลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับใครที่งงหรือสงสัยอะไรตรงไหนครับผม สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้ครับผม แล้วผมว่างๆหรือว่ารายการต่อไปอาจจะเป็น วิธีสอนนะผม ในสอนอะไรที่ทุกคนงงนะผม ตอนนี้ก็เริ่มงงๆพูดงงๆแล้วเหมือนกันครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ